พริกถือว่าเป็นพืชที่สามารถที่จะแตกกิ่งแตกแขนงได้เยอะเราจึงมีความจำเป็นในการตัดแต่งกิ่งพริกเพื่อให้พริกมีความแข็งแรงนอกจากนั้นแล้วนะครับในการแต่งกิ่งเนี่ยยังช่วยให้ทุกกิ่งของพริกในต้นเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะโดนแดดโดนลมได้ดีขึ้นเมื่อได้รับแสงแดดอย่างสม่ำเสมอจะทำให้พริกของเราเนี่ยดกขึ้นสำหรับวิธีการทำนะครับจะนับจากด้านล่างขึ้นไปประมาณหกกิ่งเราจะลิดออกให้หมดหลังจากที่เราลิดกิ่งด้านล่างออกไปแล้วทีนี้เรามานับกิ่งที่เราจะไว้ต่อต้นเราจะไว้ต้นละสี่กิ่งก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับเมื่อเราได้ครบสี่กิ่งแล้วให้เราเด็ดยอดออกเพื่อที่จะให้กิ่งที่ได้มาใหม่ทั้งหมดเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ดีด้วยหลังจากที่เราทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วเราควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอควรที่จะให้ปุ๋ยเพื่อที่จะเสริมในเรื่องของการเร่งการแตกกิ่งด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนพริกจะเริ่มออกดอกเริ่มติดดอกแล้วต่อไปก็ใช้เวลาอีกไม่นานเราก็สามารถที่จะนำเอาพริกเนี่ยไปประกอบอาหารได้ครับนี่ก็คือตัวอย่างของต้นพริกที่เราทำการแต่งกิ่งไว้กิ่งเขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็ตั้งชูชันได้ดีสามารถที่จะติดดอกออกผลได้ดีทุกกิ่งนอกจากนั้นแล้วเรายังได้ทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้นลดปัญหาในเรื่องของการสะสมโรคและแมลงต่างๆได้ด้วยหรือเพิ่มช่วงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวสำหรับพริกเนี่ยได้ยาวขึ้นกว่าปกติและยังทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยผลผลิตที่มีความสมบูรณ์คุ้มค่ากับการปลูกพริกเทคนิคการตัดแต่งกิ่งพริกเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ